เป็นไงแผนกู
แค่ใส่แว่นกับทำผมมันจะทำให้กูรอดจากพี่แวร์ได้ไงวะ
ปลอมตัวไง ก็ถ้าพี่แวร์จำไม่ได้อะมันก็เอาคืนไม่ได้
เนี่ยนะแผนมึงไอ้แบบเนี้ยใครๆเขาก็จำได้ปะ
มึงไม่เคยดูซูเปอร์แมนเหรอฮะไม่เชื่อฮะ ลองใส่แว่นดิ นั่นไงโอ้โห จับไม่ได้แน่นอนอย่างเงี้ย ใช่ปะ
โอ้ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยอะ จำไม่ได้เลย
เอ้ย
กูว่าพี่แวะอาจจะจำไม่ได้นะ
อืม
กูไม่น่าเชื่อมึงเลยไอ้เกียวกูจะรอดจริงๆไหมเนี่ย
วันนี้สีมงคลคือสีแดงอะ เอาวันนี้ไปแทนนะ
ลุยเว้ยโอม
โอ้ย
ไปลุย จะไหวปะวะ
คนนี้คือคนที่ล้มพี่แวร์ได้ใช่ปะวะ
เข้มสัตว์เลยมึงดู
เมื่อกี้อะเห็นผ้าสีแดงที่เสื้อ เลือกพี่แวร์ได้เลยว่ะ
เฮ้ย คุณลุก
คุณรู้
กูว่า สีแดงไม่น่าจะใช่สีมงคลแล้ววะ น่าจะเป็นสีเลือดของพวกเรามากกว่า พวกนายต้องการอะไรอ่ะ